ใช่
เนี่ย
เนี่ยต้นนี้
เขามีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
ดอกจอ คืออะไร ไอ้แค่ไงคะ
อะไรแคะ
แก้วแคะ
ที่เขาฮิต
นี่ไม่มีแล้ว
ใบด่างไม่ใช่ดอกแก้วนะ
เนี่ยหนูปลูกอย่างนี้เหมือนกันหอมมาก
อันนี้ก็ยับ
แฟนมาเยอะมาก
อุ้ย
อุ้ยกุหลาบสวย ที่บ้านเขาตรงเนี้ยมุมเนี้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจนะคะ วันนี้เนื่องจากว่าประชาสัมพันธ์เอาไว้ว่าศูนย์สาธารณสุขสามสิบสี่โพธิ์ที่สังกัดอยู่ จะมาให้ความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออกตอนเก้าโมงเช้า วันนี้ก็ยัง ยังเช้าอยู่นะคะ ยังไม่แปดโมงเลย รีบมาเตรียมสถานที่ก่อน กรรมการท่านอื่นก็ ยังไม่มานะคะ เพราะว่านัดกันไว้แปดโมง แต่ว่าจะรีบมาแช่น้ำแล้วก็เตรียมเก้าอี้ก่อน มาให้ความรู้ตรงนี้ก็ไม่ไม่นานค่ะ ไม่ถึงชั่วโมงแล้วเราก็จะเดินรณรงค์ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายแล้วก็ให้ความรู้ตามบ้านด้วยนะคะ ฝุ่นเยอะค่ะ ช่วงนี้อากาศมันแห้งฝนไม่ตก ฝุ่นเยอะมาก นานเท่านี้ก็คงไม่ต้องใช้ไมโครโฟน เราก็จะยืนพูดตรงนี้ก็ได้ยินเนาะ ว่าจะเรียง ว่าจะเรียงเก้าอี้ไว้สักยี่สิบตัว ทั้งกรรมการด้วยสมาชิกชุมชนด้วยยี่สิบคนก็ยังดี สายตายังดีอยู่
ไอ้ตอยอ อ้าว ก็เขาเพิ่งสนิทนะจอยเขาเพิ่งกลับมา
ดูอาการแล้วก็ดูจำนวนเกล็ดเลือดนะคะเป็นหลักอ่ะถ้าเกล็ดเลือดยังดีอยู่เขาก็อาจจะให้มาดูอาการที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นัดไปเจาะเลือดอีกทีนึง แต่คนที่เกล็ดเลือดต่ำๆเนาะอาการหนักๆเขาก็อาจจะมีให้นอนโรงพยาบาลมันจะมีทั้งนอนและไม่นอนนะคะจะอยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์แพทย์จะดูให้เราอีกทีนึง
เนี่ยคุณวิจิตรเนี่ยเคยเป็น เคยเป็นเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย
เนาะ อืมเอาหูหูไม่ได้ค่อยได้ยิน
คุณวิจิตรเคยเป็นไข้เลือดออกเมื่อหลายปีก่อนนู้นไง
ค่ะ
ไม่ใช่ไข้เลือดออกที่อยู่บ้านเนี่ย เกล็ดเลือดต่ำตอนนั้นเหลือแค่
แล้วคนที่เป็นไข้เลือดออกเนาะถ้าอยู่บ้านนะคะสมมติว่าเราไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลหรือเราหายจากโรงพยาบาลอยู่บ้านแล้วก็คือต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ยุงกัดเนาะก็เลยการทา
ไม่ไม่กี่พัน
โลชั่นกันยุงอย่างเงี้ยค่ะนอนกลางมุ้งถ้าสมัยก่อนเนาะแต่ถ้าถ้าในในในเมืองอย่างเรามันคงไม่มีนอนกลางมุ้งเราก็ต้องทาโลชั่นหรือทาครีมป้องกันยุงกัดเพราะว่ามันยังยังสามารถแพร่เชื้อได้อีกเนาะคนที่รักษามาแล้วนะคะประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
มุ้งลวด
เนาะป้องกันไม่ให้ยุงกัดซ้ำนะคะเพราะยังแพร่เชื้อได้อีก เนาะ
เป็นซับมันหนักกว่าเดิมเนาะ
ใช่ค่ะคนที่เคยเป็นแล้วเป็นซ้ำอีกอาการจะหนักกว่าเดิมเห็นไหมเหมือนปอทฤษฎี
เออเขาบอกว่า
เขาเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะตอนนั้นนี่เขาเสียชีวิต
ตกลงเขาเป็นไข้เลือดออก
เป็นไข้เลือดออกค่ะเสียชีวิตด้วยไข้เลือดออกค่ะปอทฤษฎี
ใช่
ย้อนไปเมื่อก่อนโควิดเนาะใช่ไหมคะ ของคุณปอทฤษฎี เห็นบอกเขาเป็นรอบสองแล้วตอนไปโรงพยาบาลก็น่าจะอาการดีอยู่แล้วก็
มัน
ทรุด
ทรุดเร็ว
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งคนที่บางทีคิดว่าเราร่างกายแข็งแรงอะเนาะก็อาจจะแบบไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เนี่ยค่ะซึ่งมันอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะคือถ้าช็อกไปแล้วมันจะเอาคืนยากมากเลยนะคะใช่ ฉะนั้นเนี่ยช่วงสามวันแรกต้องรีบไปช่วงไข้สูงอะค่ะสามวันแรกไม่ดีคือต้องไปโรงพยาบาล เลยนะคะเพื่อเป็นการตรวจเช็คเนาะ พอหลังจากนั้นไปมันจะสู่เข้าสู่ระยะช็อกและได้ช่วงวันที่ห้า นะคะ
เข้าใจว่านึกว่าโดนกัดแล้วไม่เป็นไม่เป็นอีกเคยเป็นแล้วไม่นอกจากเป็นติดเชื้อคนละตัว
มันมีหลายสายพันธุ์ค่ะ
มันมีหลายสายพันธุ์
เออคือถ้าพันธุ์เดิมนี่จะไม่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 เป็นอีก
อ่าพันธุ์เดิมเราอาจจะมีภูมิ
ไม่
แต่
ไม่
ใช่
ถ้าเกิดต้องเป็นพันธุ์ใหม่ถูกไหมอ๋อค่ะ
รุนแรงแต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นจะรุนแรงมากกว่าค่ะ
มันก็จะกระตุ้น ภูมิในร่างกายเราด้วยค่ะซึ่งเรามีภูมิกับเชื้อตัวนี้
อืม
พออีกตัวหนึ่งมากัดอาจจะเป็นเชื้อใหม่
อ่าฮะ
ค่ะมันก็จะไปกระตุ้นกันให้ให้อาการรุนแรงขึ้นค่ะ มีอะไรสงสัยตรงไหน
มีอะไรเหรอ
คิดว่าเราจะเป็นไข้เลือดออกได้ทั้งหมดกี่ครั้ง มีใครพอจะทราบไหม
มันน่าจะมีสี่สาย
มัน
ในหนึ่ง
พันธุ์
อ่าถูกต้องมีสี่สายพันธุ์เนาะอุ้ยแจกอยากแจกรางวัล
ช่วง สี่สาย
โอ้ยขอบขอบคุณค่ะ
อนุญาตแจก ค่ะ
มีรางวัลด้วย
ครั้ง ใช่เราเป็นสามารถเป็นได้มันมีอยู่สี่สายพันธุ์เนาะอย่างคุณปอเนี่ยคือเป็นได้สองครั้งเลยก็เสียชีวิตคิดว่าชีวิตหนึ่งเราคงไม่เป็นครบสี่เพราะน่าจะสู่ขิตก่อนตั้งแต่สองครั้งแรกแล้วเนาะเออเนาะแล้วก็ถ้ากลับมาส่วนใหญ่ก็คือเวลาเป็นไข้เลือดออกปุ๊บเราทำยังไงสิ่งแรก รู้ไหมโทรแจ้งเขตบอกให้มาพ่นยุงให้หน่อย ใช่ไหม
ใช่
บอกอ
อ่า
ไอ้สี่
สสก็ได้ค่ะ
สี่สี่ครั้งนี่ช่วงทิ้งช่วงยังไงครับ สี่ครั้งหมายความว่า
บอกไม่ได้อะค่ะ
บอกไม่ได้แล้วแต่จะไปโดนกัดมา
เพราะว่าไปเจอ
บอกไม่ได้
อ๋อไม่แน่
ใช
ใช่
่
ไม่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 ใช่อยู่ที่ระยะเวลา
เมื่อก่อนนี้เรา เมื่อ
ไม่
อ๋อ
สมัยก่อนนี้เราจะเจอไข้เลือดออกในเด็กเนาะไม่ค่อยเจอใน
ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
ผู้ใหญ่นะคะแต่ตอนเนี้ย
ใช่เมื่อกี้เคสที่บอกอ่ะคือเกิดจากตัวเองอ่ะที่ที่แบบมันหลบในอ่ะตรวจไม่หาไม่เจออ่ะ
อ่า ใช่ ใช่
เออแล้วทีเนี้
นานได้
เพราะว่า
ยพอ
ยังคะพี่
บางคนเกล็ด
เจ็ด
อ๋อนานมาก
เลือด
เอ่อหกสิบห้าสิบแปดปีที่แล้ว
สมัยก่อนมันยังไม่นั่นไงคือรัดมัน
อ่า
แล้วก็นอนอย่างเดียวแล้วพอไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอเนี่ยที่คริสเตียนเขาบอกเขาเคยเจอเคสแบบเนี้ยที่ตรวจไม่อ่อกแล้วพอเข้าแบบ
ยังไม่ขึ้น อืม ใช
ด่วนเลย
ใช่ช็อกไปแล้วใช
ก็เลยรอดไงเออ่ ไม่งั้นก็
เพราะบางคนเกล็ดเลือดยังไม่ได้ต่ำเวลารัดมันก็จะไม่ออก
ใช่ คือกินยาก็ไม่หายจนแบบไม่ไหวแล้วนอนอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันจะไม่ขึ้น
แล้วก็สมัยก่อนนะวิธีการตรวจมันยังไม่มีวิธีการเฉพาะเขาอาจจะตรวจแค่เกล็ดเลือด
อืม อืม
สมัยสมัยนี้มันมีตั้งแต่การตรวจปลายนิ้วตรวจพวกภูมิคุ้มกัน
อืม
เป็นการสกรีนเบื้องต้นเนาะถ้าเกิดอยากรู้ละเอียดอย่างเงี้ยก็ไปโรงพยาบาลเขาจะตรวจเกล็ดเลือดตรวจ
อืม
อ่าแอนติบอดีเฉพาะเลยมันก็จะรู้ได้ไวยิ่งถ้าเราให้ประวัติว่ามีคนในชุมชนหรือคนในครอบครัวเป็นอย่างเงี้ย
มีคน
เขาก็จะตรวจหาเชื้อตัวนั้นได้เลยหรือว่ามันจะมีเชื้อไวรัสเดงกีอะไรเงี้ยเขาสามารถระบุเฉพาะเจาะจงได้เลยถ้าเราให้ประวัติที่ครบถ้วนเนาะ ก็ไข้เลือดออกเนี่ยคือสมมติเราออกมาจากโรงพยาบาลและเรายังต้องทาโลชั่นอยู่อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะถ้ายุงที่อ่าสมมติหนูเป็นหนูออกมาจากโรงพยาบาลยุงมากัดหนูแล้วไปกัดพี่วนาต่ออย่างเงี้ยพี่วนาเป็นแต่ถ้ายุงตัวนั้นไปกัดพี่วนาก่อน แล้วค่อยมากัดหนูพี่วนาเป็นไข้เลือดออกไหมคะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเรากลับมาคือร่างกายเราอ่ะหายแล้วดีขึ้นแต่ว่ายังมีเชื้ออยู่ในตัว เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแล้วก็การป้องกันตัวเองด้วยเนาะอย่างเช่นการทาโลชั่นการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์คืออย่างที่บอกว่าพอไข้เลือดออกปุ๊บโทรแจ้งเขตมาพ่นยุง มันแก้ได้ที่ปลายเหตุเพราะว่าพอเขามาพ่นยุงมันมีปีกเนาะมันไม่ยอมตายมันก็บินไปบ้านข้างๆมันก็กำจัดได้แค่ตัวแก่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแหล่งเพาะพันธุ์เพราะว่าถ้ามีแหล่งเพาะพันธุ์มันก็เกิดยุงขึ้นมาใหม่ได้เนาะแหล่งเพาะพันธุ์อยู่ในไหนก็อยู่ในบ้านเราคืออย่างมาวันธรรมดาเราไม่เจอใคร เนาะอย่างมาวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังเจอคนที่ยังอยู่บ้านเพราะว่าบางทีเจอแต่คนสูงอายุเขาก็ทำเองไม่ได้เนาะเนี่ยพยายามมาวันเสาร์อาทิตย์จะได้เจอจะได้รู้ว่ามันมีแหล่งตรงไหนบ้างอย่างเช่นยางรถยนต์จานรองกระถางต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งโอ่งหรือว่าถังที่เราคว่ำแล้วก็บอกไม่ให้มีน้ำขังก็คว่ำแล้วแต่ว่ายุงไปวางไข่ตรงขอบถัง อย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดใครกลับบ้านไปจะขออนุญาตเข้าไปสำรวจนิดนึงเนาะ ว่ามีแหล่งตรงไหนบ้าง นะคะ ตอนนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหม
มันจะต้องเป็นยุงตอนบ่ายๆใช่ไหมคะหรือไม่เสมอไป
ยุงยุงลายชอบออกหากินกลางวัน
กลางวันค่ะกลางวัน
ใช่
แต่ถ้า
ส่วนใหญ่
เย็นๆที่มันตอมเราจะเป็นยุงรำคาญ
ใช่เป็นยุงรำคาญ
มันจะไม่มีเชื้อแต่มันอาจจะกัดเราได้แต่ไม่มีเชื้อ
ใช
ค่ะ
่
เพราะเวลาเราออกข้างนอกบ้านไม่มีใครอยู่ตามใต้โต๊ะใต้ตู้มืดๆเราก็ฉีด ดี ดี ที ไว้
อ่าใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ปิดแล้วก็ไม่มี
หรือไม่ใครทำงานก่อนออกทำงานก็ฉีด ดี ดี ที เอาไว้ค่ะแต่ว่าผู้สูงอายุกับเด็กอะน่า
ไม่น่า
ก็จะประกาศตามสายแบบนี้เหมือนกันนะว่าภาชนะขังน้ำอะที่อยู่ตามด้านนอกถนนหรือในบ้านน่ะถ้ามันแห้งมันจะมีไข่ยุงติดอยู่
เออ
แต่ถ้าวันใดมันมีน้ำขังขึ้นมาเมื่อไหร่นะไข่ยุงมันก็เจริญพันธุ์เป็นตัวโม่งแล้วชาวบ้านก็จะบอกโอ้ให้ความรู้ดีมากก็จำมาจากพยาบาล
น้ำฝนอ่า อืม
บ้านใครยังอาบน้ำโดยใช้ถังน้ำอยู่ไหมคะ
มีค่ะบ้านเลขที่สี่สิบเก้าวันนั้นเข้าไปสำรวจถังที่รองน้ำไว้รดต้นไม้โอ้โหเพียบเลยตัวแก่ๆพร้อมจะบินอ่ะ
ใช่
แต่ถังรองน้ำเราใส่ทรายได้แต่ว่าถ้ามีปลาไม่ต้องไปใส่นะคะเดี๋ยวปลาตาย
ใส่สา ส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้เป็นฝักบัวกันหมดแล้ว
ต้องเป็นถังน้ำใช้ใช่ไหมน้ำกินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เป็น
น้ำกินไม่ได้
ไม่ใช่น้ำใช้
ถังน้ำใช้
ค่ะน้ำใช้
นี่ได้ใช่ไหมล้างจานอย่างเงี้ย
น้ำที่ให้หมาแมวก็ไม่ได้เลี้ยงปลาก็ไม่ได้
เออก็ไม่ได้ค่ะอืม
ถังน้ำใช้อย่างเดียว
ถังน้ำใช้
ก็คือหนึ่งเราจะมีช้อนให้ค่ะเป็นหนึ่งช้อนเล็กๆต่อ
ช้อนเล็กๆอะ
ตอนเล็ก
น้ำสิบลิตร
ค่ะ
เนาะสมมุติเรามีถังจะเอาไว้รดน้ำต้นไม้หรือถังน้ำใช้ค่ะใส่ทรายลงไปเลยหนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรเนาะแล้วก็บางทีอ่ะใส่จริงๆมันอยู่ได้เกือบสามเดือนเลยแต่ว่าเราจะเปลี่ยนทุกๆสองเดือนเพราะว่าเวลาเราใช้น้ำอ่ะมันมีการเจือจาง
อืม มีแล้วเดี๋ยว มีแล้ว
เราก็ต้องเปลี่ยนเพื่อให้มันมีความเข้มข้นอันเนี้ยค่ะหนึ่งช้อนเล็กๆต่อน้ำสิบลิตรบางคนก็ใส่ในผ้าขาวบางก็ได้ค่ะพี่ คือใส่แล้วก็หยอดลงไปเวลาเปลี่ยนอ่ะก็หยิบไอ้ก้อนนั้นอ่ะออกมาเปลี่ยน ถ้าบางคนรู้สึกว่าแบบกลัวมันเข้าปากเข้าอะไรอย่างนี้ ได้ได้เหมือนกันเปลี่ยนทุกๆสองเดือนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปสำรวจ
เดี๋ยวเดินไปตามบ้านเดี๋ยวเราจะรณรงค์
ถ้าใครเดินไม่ไหวก็ไม่เป็นไร
เดินเดิน
ใครใครจะร่วม
นะคะ
ไม่ไหวก็เดินเข้าบ้านไปก็ได้
เดินก็ได้นะคะ
มีใครมีใครจะเดินด้วยกันมั่ง
ค่ะเปิดบ้านไว้ให้เราดูก็ได้เนาะ
เดี๋ยวแบ่งเป็นสองสาย เดี๋ยวเดี๋ยวแจก
อ้าวตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมารับทรายกับโลชั่นได้นะคะ
เชิญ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 
เอ่อ
อ๋อโลชั่น
เอ๊ะคุณมีไอ้น้ำยาอะไรที่หยอดลงไปในน้ำ
มีค่ะมีค่ะ
อ๋อเป็นทรายค่ะทรายอะเบต
เพราะว่าผมใช้ผมใช้นี่ผมใช้เกลือ
เดินเดิน อ่ะเกลือก็ได้ค่ะ
ใช่เกลือแกงก็ได้ค่ะ
เรือก็ได้
เกลือก็ดีดีค่ะเกลือ
ทรายก็ได้ทราย
เหรอ
ได้
ก็ได้
ก็ถ้าคุณมีก็ดีนะจะ
เกลือ
ของหนูมีทรายเอาไหมคะทรายอะเบต
อาจจะขอสัก ดีดี
เกลือแกงก็ได้น้ำยาซันไลก็ได้ค่ะ
อะไร แล้วก็ไปชุดหรือเปล่า น้ำยาสันไลกับเกลือ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้
อันนั้นก็
เราเราเรา
ค่ะ
ช่วยได้
ใส่เราใส่เกลืออยู่
อันนี้รับทรายนะคะ
เอาแล้ววันนี้ไม่ไปบริษัทเหรอ
อันนี้อะไร
ทรายใส่เข้าไปข้างในเลยเหรอ
ใส่ใส่เยอะไหมคุณ
หนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรนะคะพี่
อ๋อมีแค่นี้เหรอ
หนึ่งช้อนใช่ค่ะช้อนสีม่วงๆเล็กๆนั่นแหละนิดเดียว
ใช่ต่อน้ำสิบลิตรจะใส่ตรงไหนก็ตรงตามจานรองใช่ ไหม
no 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 ตรงนี้เอง
แต่อันนี้มีปลาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
ถ้าอย่างเงี้ยหนูว่ามันไม่น่าจะไข่นะมันเปิดตลอด
สวัสดีค่ะวันนี้มา
อ๋อมัน
ใช่ไหมคะ
นะคะ
ตรงนี้
เหรอ
อย่างเงี้ยไม่น่าไข่นะ
ไปเอาปลาหางนกยูงมาปล่อยก็ได้นะ
ไม่ปล่อย
ไม่เอากลัวมันตายไม่
ไม่ไม่ปล่อย
<laughs> ไม่ต้องเลี้ยง
เอา
พี่วนาแต่ว่ามันดิ้นอย่างเงี้ยตลอดยุงไม่น่า
มัน
อืม
ไม่มีนะ
จะไข่แต่จะใส่กันไว้ก็ได้หนึ่งช้อน
ใช่เพราะว่าถ้าน้ำนิ่งอ่ะยุงถึงจะมาไข่
แต่ว่าเปิดกลางวันกลางคืนมันปิดมันเป็น
ช้อนเนี้ยเดี๋ยว
อ๋องั้นปิด
เวลา
อ๋อ
อ๋อหนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรอันนี้น่าจะกี่ลิตรคะเนี่ย
พอไหมสองช้อนแล้วกันเนาะ
ที่
น่าน่าจะ
ช้อนเดียว
อันนี้น่าจะกี่ลิตรคะเนี่ย
สองน่าจะสองช้อน
ไม่แน่ใจ
โอ้
น่าจะสิบลิตร
น่าจะประมาณนั้น
สิบ
ค่ะ
เกือบเกือบ
ลิตร สิบลิตร
ก็สองช้อนก็ได้ค่ะ
น่าจะสองช้อนนะอ่างใหญ่
เอาเอามากไว้เอามากไว้ดีกว่าน้อย
ที่จริงห้ามมากเดี๋ยวมันจะดื้อ
เอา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 สักสองช้อน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ดีกว่า
หมายความว่าดื้อแล้วยุงมันจะลงไปไข่เหรอ
สองช้อนก็ได้ ถ้าดื้อแล้วเดี๋ยวยุงต่อไปมันก็มาไข่เหมือนเดิมถ้าเราใส่
ว้ายอ๋ออย่างนี้
แล้วมันเป็นสารเคมีด้วยเนาะ
เอาสองช้อนดีกว่า
อย่างนี้เอา
แล้วก็จานรองพวกนี้นะคะ
ด้วยด้วย <laughs> ไม่ค่อยมีน้ำหรอก
นี่ นี่ค่ะใส่
ไม่มีนะ
ทีเนี้ยถ้า
เพราะว่านานๆจะลดที
มีไหมมีไหม
อ๋อนานๆลดทีอ่ะถ้าไม่มีน้ำขังไม่เป็นไรงั้น
เออ
ไม่มี
เออไม่มีมัน
ใส่แค่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อย่างนี้เอาแค่
แห้ง
สองเดือนครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อไม่ใช่ใส่ทุกวันนะ
ไม่ได้ใส่รถสองเดือน
เนี่ยเนี่ยของพี่เป็นแบบเนี้ยคือซื้อมา
อ่ารับสายไหมคะ
เออ
รับทรายฟรีนะคะ
ไปค่ะจอยอค่ะ
ดอกไม้ต้นไม้สวยมากเลยนะคะ
ใส่ แต่ว่าอย่าใส่ที่มีปลานะคะ
หน้าบ้านหน้าบ้านที่เป็นจานรองอะ
แล้วก็จะได้คิดว่าเป็นต้นสนกันหมด
ยุงยุงมันมาแต่ตอนนี้พวกหนูใส่ให้แล้วนะคะยังไงจะรบกวนให้ใส่ต่อ นะคะทุกสองทุกทุกสองเดือนนะคะ
ใช่ ก็ใช่
โอ้เยอะเลย ใช่
นี่ไง
เนี่ยต้นนี้เมื่อก่อนรามมันได้
เขามีดอกจอง
ได้เลย
เลย ไม่มีไม่มีเขาก็ไม่สนช่วงหนึ่งแพง
ไอ้แค่
เออ
มาก
อะไรแค่
อันนี้เหรอแพงมากเลย
เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ
แก้วแพ้
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใบด่าง
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เนี่ยแท้ดอก
ใช่
ปลูกอย่างนี้เหมือนกันหอมมาก
แก้วนะ ไอ้คือไก่ อันนี้ไก่ยักษ์โอ้ย
อุ้ยจานรองเยอะมาก อุ้ยกุหลาบสวย ที่บ้าน ที่บ้านเขาคนเนี้ยมือเนี้ย
โหระพามแก่หมดเลย
จานรองเยอะมากเลยอะ
สวัสดีค่ะวันนี้ทางศูนย์โพสีนะคะมาออกหน่วยกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ
อืม งี่เง่า
ใครที่อยู่บ้านนะคะออกมารับทราย
พี่พี่แปวอยู่ในบ้าน
ไม้ไม่ต้องจานรองหยอดช้อนหนึ่ง
หยอดจานรองกระถางต้นไม้ค่ะน้ำใช้
ช้อนหนึ่งเนี่ยเหรอ ใช่ไหมคะหยอดช้อนเดียวใช่ไหมคะ
หนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรค่ะ
สิบลิตร ค่ะ
แต่ท่อ แต่ท่อมันจะเป็นยุงรำคาญนะคะ
อ่า เป็นยุงที่ไม่มีพิษแต่หยอดได้
ใส่ในน้ำใสๆในบ้านแหละ
กระถางต้นไม้จานรองอะไรภาชนะที่มันมีน้ำขัง
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ในท่อเดี๋ยวเดี๋ยวท่อตันค่ะไม่ควรไม่ควรใส่
ไม่ควรใส่ค่ะท่อ
อ่า อ่า
พี่พี่ไก่ไม่ต้องไปอยู่คอนโดนู้นแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องละ
ไม่อยู่แล้ว
อยู่นี่ขนมาหมดแล้วใช่ไหม
ย้ายมาแล้ว
เนี่ยบ้านเลขที่ห้าที่มาฉีดวัคซีนไงน้องจอย <laughs> พอไฟไหม้อะวิ่งกลับศูนย์แทบไม่ทันเลยอะ
มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆที่วันนาหมายถึงว่าเนื้อที่เยอะมากเลยเนาะ
อืม
อันเนี้ยสมัยก่อน
เก้าสิบกว่ากับร้อยกว่า
สมัยก่อนแพงไหมพี่
บ้านเนี่ยมีแต่คนป่วยนั่นเลย
อืม หมายถึงซื้อที่ปลูกกันเองใช่ไหมคะในชุมชนในหมู่บ้านเนี้ย
ใช่ใช่ มันเป็นเป็นจัดสรรนั่นแหละแต่ว่าถ้าเดิมๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละไม่ค่อยคงทนโอ้นี่
อ๋อส่วนใหญ่อันที่ใหม่ๆคือ renovate กันแล้ว
สี่สิบกว่าปีอะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหมือนหลังนี้ก็สี่สิบกว่าปีเดิมๆ
เดิมๆใช่
ถูกไหมคะ
ใช่
แต่เนื้อที่เยอะมากเลยพี่วนา
เขาก็ไม่ค่อยอยู่กันแล้วอะย้ายของออกไปแม้บ้านร้างเนี่ยหนึ่งสองกำลังก่อสร้างสาม
ถึงไร่ไหมเนี่ย เพราะเพราะอะไรอะคะ
ของพี่ไก่เสร็จแล้วอ่าท้ายซอยอีก
เพราะอะไรถึงไม่อยู่กันอะมันรถติด
สวัสดีค่ะออกมารับทรายกับโลชั่นได้ฟรีนะคะ
เขาก็มีหลายหลังกันเนาะ กดกิ่งป่วนแล้ว
นะคะแจกฟรีค่ะ
<laughs> กำลังจะกดกิ่งป่วนอยู่เชียว
อันนี้มีปลา
<laughs> อันนี้มีมีปลาเนาะ
มีปลาไหมคะ
มี
อ่างมีปลาไหมจ๊ะ
ปลา
มีปลาเหรอ
ค่ะมี
มีมีปลา
เข้ามาจะได้ไม่ใส่ อ่ามาพอดีเลยเดี๋ยวหนูให้นี่นะคะ
ปลามันแอบอยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะชอบเลย
เนี่ยมาดู
ขอบข้างในมีกระถางเยอะไหมอ่า
ค่ะ
นี่ไงข้างในตรงนี้ก็มีปลานี่นะ
คุณค่ะ มีค่ะมีปลาหมด
เนี่ยอ่างบัวนี่มีปลาทั้งนั้นเลยโอ้แหน
มีค่ะมีหมด
แหนเกิดธรรมชาติ
ใช่มีปลาหมดอะค่ะ
โทษนะคะเดี๋ยวช่วยดู
อืมมีปลาทั้งนั้นเลยจะหยอดได้เฉพาะภาชนะที่ขังน้ำข้าง
นี่หนึ่งช้อนนะคะ อ่า
ค่ะ
ล่าง
อ๋อนี่มีบัวมี
ถ้าเลี้ยงปลาก็เออมี
มีค่ะ
บัว
ปลาเนี่ยเห็นอยู่มีปลา
อืม
จะ
อยู่
ไม้น้ำเยอะเลยอ่า
มีปลาอยู่ค่ะ
มีปลาที่นี่เขา
มีปลาไม่ต้องใส่นะคะ
ค่ะ
ที่นี่เขาจะเลี้ยงปลาทุกกระถางเลย
ตรงไหนที่มีน้ำจะมีปลาหมด
เลี้ยงไว้กินใช่ไหม
อืม
<laughs> สงสัย
เอาไว้ทำหมก
สงสัยจะต้องจะต้องเป็นเป็นบ่อใหญ่แล้วมันถึงจะพอกิน
สมัยนี้ข้าวยากหมากแพงต้องเลี้ยงปลาหางนกยูงไว้ทำหมก
เพราะว่าตัว
ออกมาไหม
เออแล้วพี่วันนี้พี่
ไม่ออกเหรอ เอาอะไรเฟี้ยงดี เอ๊ะมอเตอร์ไซค์เขาอยู่นี่นะ
เพราะว่าตอนแรกกะจะไปล้างรถเย็นนี้ไง
นี่ไงพี่ปัดเอาฟางให้หน่อยไหม
ไปไม่เป็นไรใช่ไหม รถที่ค่อนข้างจะสกปรก ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเครื่องลงไปให้ ตัวเองจะมาถึงกี่โมงอ่ะเพราะตอนนี้พี่ออกมาทำงานข้างนอก